เบิ่งจากเรื่องของการเลือกตั้งมา Update สถานการณ์ในช่วงนี้กันแน่นะครับ เรื่องน้ำในพื้นที่อีสานบ้านเฮากันนะครับ หลังจากช่วงนี้ก็คือได้รับผลกระทบจากพายุนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ แต่หลายช่วงเองก็ถือว่าเร่งการบริหารจัดการเองนะครับ โดย Update สถานการณ์น้ำในพื้นที่ของโขงชีมูลตอนมื้อนี้สถานการณ์เป็นจั่งใดกันแน่ ไปเบิ่งเรื่องของปริมาณน้ำที่น้ำชีกันแน่นะครับ ตอนนี้มีการปักธงแดงที่ร้อยเอ็ดเพิ่มขึ้น 6 เซนครับ ล้นตลิ่งอยู่ 36 เซน ส่วนจังหวัดยโสธรเพิ่มขึ้น 9 เซนติเมตร ล้นตลิ่งอยู่ 54 เซนติเมตรนะครับ ส่วนแม่น้ำมูลนะครับ เริ่มมาตั้งแต่บุรีรัมย์เพิ่มขึ้น 12 เซน ต่ำกว่าตลิ่งนะครับ อยู่ที่ 1 เมตร 58 เซนติเมตร ตอนนี้ปักธงเหลืองกันอยู่ เช่นเดียวกันครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ยังปักธงเหลือง แต่ระดับน้ำเพิ่มขึ้น 16 เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 1 เมตร 62 เซนติเมตร ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษมี 2 จุดด้วยกันนะครับ ที่อำเภอราศีสไลยเพิ่มขึ้น 21 เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 3 เมตรกว่า ที่กันทรารมย์เพิ่มขึ้น 21 เซนติเมตร ก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่เมตร 79 เซนติเมตรนะครับ อยู่ก็คือปักธงเหลืองกันอยู่ ส่วนที่อุบลราชธานีนะครับ เพิ่มขึ้น 21 เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ 18 เซนติเมตร ตอนนี้ปักธงแดง ความหมายคือว่าแม้จะมีการใกล้ตลิ่งก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้เขาวัดจากตลิ่งเดิม แต่ว่าทางชลประทานเองนี่นะฮะ ก็มีการสร้างนะครับ พนังสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็มีการที่จะซ่อยบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับ โดยที่ระดับน้ำอีกจุดหนึ่งก็คือน้ำโขงนะครับ น้ำโขงนี่ยังเป็นธงเขียวกันอยู่นะครับ ไล่มาจากที่จังหวัดอำนาจเจริญกันแน่ครับ อำนาจเจริญนี่นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้น 6 เซนติเมตรนะครับ ยังต่ำกว่าอยู่ 7 เมตรนะครับ ยังถือว่ายังระดับที่สูง ส่วนที่มุกดาหารก็ยังคงที่ ระดับน้ำก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 4 เมตร ส่วนที่นครพนม บรรยากาศที่ไหลเรือไฟตอนนี้อยู่ ระดับน้ำก็ลดลงเล็กน้อยครับ 12 เซนติเมตร ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 4 เมตร 47 เซนติเมตร ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่แถวอำเภอโขงเจียมครับ ลดลงอยู่ที่ 35 เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 2 เมตร 31 เซนติเมตร ท่านจะมาเบิ่งในส่วนของระดับน้ำ M7 กันแน่นะครับ มีกราฟิกนะครับ ระดับน้ำของมื้อนี้นะครับ อยู่ที่ 112.97 เมตร เทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ หรือวัดได้อยู่ที่ 7 เมตร 97 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าปักธงแดงนะครับ เป็นในภาวะวิกฤต ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ จากเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้อยู่ที่ 188 นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นอยู่พอสมควร ดังนั้นแล้วนี่ก็ต้องเฝ้าติดตามนะครับ ระดับน้ำในพื้นที่ อีกจุดหนึ่งนะครับ จาก M7 อยู่ที่สะพานเสรีประชาธิปไตย ทางชลประทานเองก็มีการรายงานอีกหนึ่งจุด เพิ่นบอกว่าจุดนี้มีผลกระทบพอสมควร เป็นอุปสรรคพอสมควรในการระบายน้ำในพื้นที่ ก็คือ M11B M11B เนี่ยอยู่ที่ท้ายแก่งสะพือ แก่งสะพือก็เป็นที่ท่องเที่ยว แต่ว่าพอหน้าน้ำเองก็มีผลกระทบพอสมควร ระวัดได้อยู่ที่ระดับน้ำนะครับ 110.38 เมตร เทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลาง ระดับตลิ่งอยู่ที่ 112.20 เมตร เทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลาง ก็ถือว่ายังต่ำกว่าตลิ่งกันอยู่นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 88 เซน ระดับน้ำอยู่ในภาวะวิกฤต ปักธงแดง ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนติดตามรายงานสถานการณ์ อัปเดตน้ำในแต่ละพื้นที่ บางจุดปักธงแดง บางจุดยังปักธงเหลือง เฝ้าติดตาม อย่างที่บอกไป มวลน้ำจะค่อยๆ ทยอยไหลมา
แม่น
เป็นช่วงๆดังนั้นเองที่จุดรับมือสำคัญก็คือที่อุบลราชธานีนี่แหละ
ค่ะ
วัดได้จาก M7 และก็บริเวณอีกจุดหนึ่งคือเฝ้าติดตามคือ M11B ที่แก่งสะพือครับ
นะคะ